ครับ เอ่อ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้ว สุดทางครับ เดินรอบเขาพอดี จะบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยครับ แต่ร้อนมากๆเลย นี่ครับ เดินไปอีกหน่อยก็ถึงแล้ว ที่เขากางเต็นท์กัน ตรงที่ จอดรถครับ จอดรถก่อนก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนเขา ก็เดินตามทางตรงนี้ไปก็ ถึงแล้ว อู้ ร้อนครับ ร้อนมากเลย ดูเสื้อครับ เสื้อเปียกหมดเลย น้ำกินไปแค่นี้เอง ครับทริปวันนี้เขาแหลมหญ้าฉายเดียว อ่ะ อยากจะบอกว่า ก็โอครับ สวยมากครับ สวยมาก คุ้มกับที่ตั้งใจมา คือที่ผมตั้งใจมาดูก็คือ จุดตรงปลายแหลมครับ ปลายแหลมที่บอกว่าน้ำเขียวๆตรงหน้าผาตรงนั้น อะไรวะ <laughs> เออ ก็สวยสวยครับ สวยมากเลย เหมือนกับเมื่อตอน สิบปีที่แล้ว ตอนผมอายุสิบห้าครับ จบมสามมา ปัจฉิมนิเทศ มาเดินกับเพื่อน คิดถึงเพื่อนๆครับ มาที่นี่แล้วก็ ยิ่งคิดถึง เพื่อนตอนมสาม เอ่อโอเค คลิปวันนี้ โอ้คลิปชุดนี้ไม่มีเพลงให้ฟังเลยครับ โทรศัพท์หายไป ไม่ได้เปิดเพลงคอให้ฟังเลย เออ ก็ต้อง ไปกันแค่นี้ครับ เพราะว่า นี่ก็เที่ยงแล้วหิวมากเลย ไปหาข้าวกินก่อน นะ เพื่อนๆ เราเก็บภาพสวยๆมาให้ดู วันหยุดยาววันนี้คุ้มแล้วล่ะ โอเค กลับบ้านดีกว่าครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ